สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เป็นหยังหน่อกล้วยจั่งกลายเป็นอาหารอันโอชะของต้นบักพริก และเฮาสิเอาหน่อกล้วยไปเป็นอาหารของต้นพริกได้โดยวิธีใด การเอาหน่อกล้วยมาเป็นอาหารของต้นบักพริก แต่ละรอบห่างกันจักเดือน เฮามาเบิ่งกันค่ะ จากคำถามที่หนึ่งที่ถามว่าเป็นหยังหน่อกล้วยจึงกลายเป็นอาหารอันโอชะของต้นบักพริกนะคะ คำตอบก็คือ ในหน่อกล้วยเขาจะมีสารชนิดหนึ่งที่เอิ้นว่าสารออกซินนะคะ สารออกซินเนี่ยเขาจะไปเร่งรากของบักพริกให้มีหลายขึ้นนะคะ ซึ่งเมื่อรากหลายขึ้นระบบรากเขาดีขึ้น ก็จะส่งผลต่อการแตกยอดแตกใบแตกกิ่งก้านสาขาของพริกนะคะ แล้วก็ส่งผลต่อการออกดอกออกผลนำค่ะ นอกจากนั้นหน่อกล้วยก็ยังเป็นพืชที่อวบน้ำ จะเฮ็ดให้เหง้าต้นบักพริกมีความชุ่มชื้นไปด้วยน้ำที่ได้จากหน่อกล้วยนะคะ และในหน่อกล้วยเขาก็ยังมีเส้นใยจำนวนมากนะคะ เฮ็ดให้ดินบริเวณโคนต้นบักพริกร่วนซุยนำนะคะ คำถามที่สองที่ถามว่า แล้วเราจะเอาต้นกล้วยมาเป็นอาหารของบักพริกได้โดยวิธีใด คำตอบก็คือเราจะตัดเอาหน่อกล้วยที่มีขนาดที่เรามักจะตัดนั่นนะคะ ตัดเพื่อให้ต้นกล้วยมันเตี้ยนะคะ ที่ครูหนูเพียรเคยเว้าในคลิปก่อนๆนะคะ ว่าเราจะเลือกหน่อมีใบประมาณห้าใบนะคะ หรือถ้าจะพูดถึงว่าเอาต้นสูงส่ำใดนะคะ หน่อก็ประมาณหนึ่งเมตรถึงสองเมตรนะคะ ยังใส่ได้เลยค่ะ หรือเราจะเลือกหน่อกล้วยที่เราต้องการที่จะตัดทิ้งนะคะท่านผู้ชม คือจั่งหน่อกล้วยหน่อนี้นะคะ เพิ่นก็อยู่ทางระบายน้ำขวางทางของน้ำ แล้วก็เพิ่นก็เกิดขึ้นมาดันกันกับต้นบักพริกแบบนี้นะคะ เราก็เลือกที่จะตัดต้นนี้นะคะ ตัดแล้วหลายเทื่อค่ะท่านผู้ชม เอาไปใส่เหง้าบักพริกหลายเทื่อแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นเทื่อประมาณเทื่อที่สามแล้วนะคะ ตัดแล้วก็ขึ้นมาอีกนะคะ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า หน่อกล้วยของครูหนูเพียรนี่ถูกตัดเยอะเลยนะคะเนี่ย นี่ก็ขวางทางระบายน้ำนะคะ อันนี้ก็เกิดกันทีกันโพดก็ตัดคือกันค่ะ นี่ค่ะ ต้นที่เฮาบ่ต้องการให้เขาเกิดเฮาก็ตัดได้ค่ะ ขนาดน้อยขนาดใหญ่แตกต่างกันไปนะคะ ค่ะหน่อนี่ก็ตัดเป็นเทื่อที่สามละค่ะท่านผู้ชม นี่หน่อใหญ่ขนาดนี้ก็ตัดได้ค่ะ นี่ตัดเป็นเทื่อที่สามคือกัน เพราะว่า ต้นนี้นี่มันล้ำสวนเขามาเกินไปนะคะ คือครูหนูเพียรจะจำกัดจำนวนประชากรของกล้วยนะคะ บ่ให้ล้ำเข้ามาในสวนหลายเกินไปนะ กินพื้นที่ของพืชชนิดอื่น เฮาก็ตัดออกได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ล้ำสวนคือกัน นี่นะคะ ที่ตัดไว้มือก่อนๆก็มีนะคะ เก็บรวบรวมไว้ คือต้นกล้วยมันหลายเกินไปค่ะท่านผู้ชม ประชากรมันหลายแล้วต้นมันก็จะบ่งาม อันนี้ก็บังเบียดกันกับต้นบักฮุ่งก็ตัดออก ตัดออกแล้วเพิ่นก็เกิดขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่นะคะ หน่อกล้วยนี่นะคะ เบิ่งคุณสมบัติของเขาแล้วเนี่ย เขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับอาหารพิเศษที่ครูหนูเพียรปรุงขึ้น ก็คือใส่ผงชูรสผสมกับเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็ผสมกับน้ำซาวเขานะคะ มันก็เป็นคือเป็นสูตรเดียวกันกับสูตรเร่งรากเลยนะคะ ที่นี่สารออกซินที่อยู่ในหน่อกล้วยนี่มันก็มีคุณสมบัติคือกันก็คือเร่งรากคือกันนะคะ เฮ็ดให้ระบบรากแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ สารเร่งรากที่มีชีวิตค่ะท่านผู้ชม มันก็คือหน่อกล้วยนั่นเองค่ะ บ่ต้องซื้อบ่ต้องหาค่ะ แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ มันอยู่ในสวนของเฮาอยู่แล้ว ใบก็ใช้ได้นะคะ ใบกล้วยก็เอามาบำรุงต้นพริกได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นใบที่งาม เฮาก็ไปห่ออาหารได้นะคะ เอาไปห่อข้าวต้มได้ค่ะ ก็แล้วแต่ถ้าท่านผู้ชมบ่อยากใช้ประโยชน์ในทางครัวทางอาหาร เฮาก็เอามาย่อยได้เลยนะคะ จะเอาไปฝากฝ่ายห่อข้าวต้ม เสร็จแล้วเฮาก็จะตัดเป็นท่อนเล็กๆ ย่อยเป็นชิ้นน้อยได้เท่าใดแฮ่งดีค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือถ้าท่านเวลาท่านผู้ชมบ่มีเวลาก็ตัดแบบช่วงยาวแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าการย่อยสลายมันสิโดนขึ้นนะคะ แต่ถ้ามีเวลาย่อยได้น้อยเท่าใดแฮ่งดีนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็เอา เอามาใส่เงาหมักพริกค่ะท่านผู้ชม เอาชิดเงาเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เอาล่ามล่ามออกไปนอกออกไปแล้วแต่ว่าเฮาจะมีหน่อยมีหลายนะคะ นี่ค่ะ รอบๆแบบนี้ เสร็จแล้วยังบ่พอนะคะท่านผู้ชม มันจะมีทั้งหมดสี่ชั้นค่ะ เฮามาเบิ่งค่ะว่ามีหยังแหน่ หนึ่งล่ะก็คือหน่อกล้วย สอง เฮาจะทับถมด้วยจุลินทรีย์ที่จะเอามาย่อยนะคะ จุลินทรีย์ที่จะเอามาย่อยหน่อกล้วยนี่ เฮาก็จะได้จากขี้งัวนะคะ หนึ่งล่ะขี้งัว แต่ว่าขี้งัวนี่เฮาจะบ่ใส่แบบขี้งัวสดนะคะ มันจะมาในรูปของ ปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักที่มีส่วนผสมของขี้งัวค่ะท่านผู้ชม ที่ครูหนูเพียรหมักใส่เข่งไว้แล้ว แล้วก็ผ่านไปแล้ว สองสาม เดือนแล้วนะคะ ก็จะเอามาใส่แทนขี้งัวนะคะ เพื่อหยังเพื่อว่ามันจะได้บ่เฮ็ดให้ต้นมักพริกตายค่ะท่านผู้ชม ถ้าเฮาใส่ขี้งัวสดๆเนี่ยมักพริกมีสิทธิ์ตายได้นะคะ ถ้าเฮาใส่หลายหรือเฮากะบ่ถูกนะคะ ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือหมักซะก่อนค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเอาปุ๋ยหมักอยู่เข่งกันนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยหมักอยู่ที่เข่งใส่ไปเกือบหมดแล้วค่ะ ใส่ในการปลูกพืชกระถางนะคะ ลงในกระถางเบี้ยบักฮุงเอาไปปลูกบักฮุงนะคะ เหลืออยู่ซ้ำนี่ ใส่ปุ๋ยหมักที่มีส่วนผสมของขี้งัวนี่มันจะดีอย่างหนึ่งค่ะท่านผู้ชม คือมันจะทั่วถึงนะคะ เพราะว่ามันผสมผสานอยู่ในนี้แล้วนะนะ เฮาใส่ ถ้าเฮาใส่ขี้งัวสดๆนี่ใส่หน่อยก็คือจังหน่อยมันบ่ทั่วบ่ถึงอะนะ แต่ว่าถ้ามันอยู่ในนี้มันกระจัดกระจายอยู่กับเศษพืชนี่นะคะ ครูหนูเพียรใส่ผสมกับเศษวัชพืชนะคะหมักไว้หมักไว้ในเข่งนี่ประมาณ สองถึงสาม เดือนละค่ะ เฮาใส่หลายกว่าขี้งัวปกติได้ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นผ่านการย่อยสลายมาแล้ว ความเข้มของขี้งัวก็จะลดลงนะคะ อันตรายที่เกิดจากขี้งัวก็จะแทบจะบ่มีแล้วค่ะ ค่ะนี่คือชั้นที่สองนะคะ ปุ๋ยหมักที่มีส่วนผสมของขี้วัวค่ะ เป็นขี้งัวผสมกับเศษวัชพืชนะคะ เฮาก็เอามาถมโรยๆห่างๆแบบนี้นะคะก็บ่จำเป็นต้องเอาไปชิดเงาเพิ่นปานใดนะคะ พยายามกระจายออกมาข้างนอก มักพริกเครือต้นนี้ก็ถือว่าต้นใหญ่เติบนะคะ มีกิ่งก้านสาขาค่ะ ครูหนูเพียรสิใส่สองที่ตักขยะนี่นะคะ สำหรับปุ๋ยหมักที่มีส่วนผสมของขี้งัว อย่าเอาไปสุมๆไปชิดๆลำต้นนะคะ เอาห่างๆออกมาค่ะ โรยๆซ้ำนี้ก็พอนะคะ บ่ต้องหนาตึบนะคะท่านผู้ชม นี่เฮาก็ได้แล้วสองชั้นค่ะ ต่อไปชั้นที่สามเฮาจะเอาดินนะคะ ดินที่เฮาผสมดีแล้ว หรือดินที่เฮาคิดว่าเป็นดินดีนะคะท่านผู้ชม เอามาทับถมไปกับปุ๋ยหมักอีกชั้นหนึ่งค่ะ เป็นชั้นที่สาม ในปุ๋ยหมักขี้งัวนี่เขาก็จะมีจุลินทรีย์นะคะ เขาก็จะซอยย่อยหน่อกล้วยนะคะ และในดินเขาก็จะมีจุลินทรีย์คือกันนะคะ แล้วก็จะเฮ็ดให้ดินรอบๆบริเวณต้นบักพริกกลายเป็นดินร่วนที่มีคุณภาพค่ะ ดินดีของครูหนูเพียรคือดินเก่าที่อยู่ในกระถางนะคะ นี่ค่ะถือว่าเป็นดินดีคือกันค่ะ แม้ว่าจะผ่านการปลูกพืชมาแล้ว แต่ว่าสารอาหารเขาก็จะยังอยู่ในส่วนหนึ่งนะคะ เราจะใส่ดินดีนี่จำนวนสองที่ตักขยะคือกันนะคะ นี่นะคะ ชั้นที่สามมาแล้วดินดีค่ะ เราก็ใส่รอบๆไป ข้อสำคัญอย่าเอาไปสุมๆใส่เหง้าเพิ่นนะคะ เอาห่างออกมาสักประมาณฟุตหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ค่ะ คำเว้าที่ว่าอย่าใส่หลาย อย่าเฮ็ดกองใหญ่ อย่าใกล้โคนต้นนั่นก็ยังใส่ได้อยู่นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ใส่หลายตายซ้ำซะละ ให้คิดไว้เสมอนะคะ ใส่หลายตายซ้ำ อยากให้มันใหญ่แล้วมันก็ตายนะคะ เฮาใส่มันหลายโพด ซ้ำนี่จะพอดีนะคะ ได้แล้วสามชั้นค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งว่าครูหนูเพียรจะบ่เอาสุมใส่เหง้านะคะ นี่คือเหง้าหมากพริกนะคะ เฮาจะบ่สุมกองกองใส่เหง้านี่นะคะ คือเอามาแตะๆได้ แต่ว่าส่วนมากมันจะอยู่วงรอบห่างออกมาประมาณฟุตหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือหลักการสำคัญเลย อย่าเอาไปสุมใส่เหง้าเพิ่น เพราะว่ามีโอกาสที่เหง้าสิเน่านะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม เป็นจุลินทรีย์ที่ครูหนูเพียรซื้อมานะคะ ประมาณหนึ่งฝาต่อน้ำห้าลิตรค่ะ ผสมลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปลดลาดเป็นชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นที่สี่ค่ะ ช่วงนี้บ่มีเวลาเฮ็ดจุลินทรีย์น้ำซาวเขาเลยนะคะ ก็เลยต้องใช้วิธีซื้อค่ะ ลดลาดลงไปรอบๆนะคะ ให้เขาซอยกันเฮ็ดงานค่ะท่านผู้ชม จุลินทรีย์ที่ซื้อมานี่นะคะ เขาจะทำงานรวมกันกับขี้งัว ทำงานกับจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ครบสี่ชั้นแล้วนะคะ สำหรับจุลินทรีย์ที่ครูหนูเพียรบอกว่าซื้อมานะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มีก็บ่ต้องใส่นะคะ บ่ต้องหนักใจนะคะ เขาก็จะย่อยสลายของเขาเองได้ เฮ็ดสามชั้นก็ได้ค่ะท่านผู้ชมคะ ที่นี่ครูหนูเพียรสิเอิ้นสิ่งที่ใส่ลงไปทั้งสี่ชั้นนี่ว่า วงรอบอาหารรอบต้นบักพริกนะคะ วงรอบอาหารโคนต้นพริกนะคะ ประกอบไปด้วยสี่ส่วนนะคะ ท่านผู้ชมสรุปว่าสี่ส่วนนะคะ คำถามที่สามที่ถามว่า เฮาสิเอาต้นกล้วย เอาหน่อกล้วยมาให้ต้นพริกกินนี่ แต่ละรอบนี่ต้องห่างกันจักเดือนนะคะ คำตอบก็คือให้ห่างกันสองเดือนค่ะท่านผู้ชม เป็นหยังจังต้องห่างกันสองเดือนก็เพราะว่า สิ่งที่เฮาใส่เข้าไปนี่นะคะ ทั้งหน่อกล้วยทั้งทุกสิ่งอย่างนี่นะคะ เขาจะย่อยสลายกันเสร็จเกือบจะสมบูรณ์ในเวลาสองเดือนค่ะท่านผู้ชม เขาก็จะกลายเป็นอาหารนะคะ ดินรอบๆบริเวณต้นบักพริกก็จะกลายเป็นดินที่ดีร่วนซุยแล้วก็อุดมสมบูรณ์ค่ะ พอครบสองเดือนเฮาก็เริ่มเฮ็ดแบบนี้อีกนะคะท่านผู้ชม อ่า ส่วนมากมันก็จะประมาณว่าช่วงเวลาที่เฮาจะเฮ็ดวงรอบอาหารรอบๆต้นบักพริกนี่ ก็คือ รอบที่หนึ่ง หลังจากปลูกต้นบักพริกแล้วนะคะก็เฮ็ดวงรอบอาหารรอบๆต้น วงรอบที่สองครั้งที่สองก็คือตอนที่ต้นบักพริกเพิ่นกำลังจะออกดอกนะคะกำลังต้องการสารอาหารจำนวนมากมายนะคะพอดีครบสองเดือนค่ะท่านผู้ชมเฮาก็เฮ็ดอีกรอบหนึ่งนะคะต่อไปเขาก็จะออกดอกออกผลล่ะค่ะที่นี่แล้วก็เก็บผลนะคะหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเก็บผลแล้วเฮาก็มาเฮ็ดอีกเป็นรอบที่สามนะคะท่านผู้ชมเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณห่างกันสองเดือนนะคะแต่ละรอบค่ะ ฝากไว้นะคะท่านผู้ชมย่านท่านผู้ชมใส่ขี้งัวสดนะนะอยากย้ำไว้ว่ามันสิเฮ็ดให้ต้นบักพริกตายได้นะคะ ในขี้งัวมันบ่มีแต่ขี้งัวค่ะท่านผู้ชมมันจะมีเหี่ยวของงัวนำนะคะกะซ้ำว่า เหี่ยวหวดต้นบักพริกนะคะให้มักก่อนค่ะท่านผู้ชมถ้ากะบ่ถูกนะคะอันนั้นคือเรื่องเรื่องขี้งัวที่นี่เรื่องที่สองก็คือที่ต้องระวังอย่าเอากากน้ำตาลมาใส่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะไปเร่งปฏิกิริยาในการย่อยให้ย่อยเร็วขึ้นนะคะและมันจะเฮ็ดให้ร้อนนะคะต้นบักพริกเฮานี่ก็จะถูกลวกค่ะมันก็จะตายได้คือกันนะคะอันนี้ต้องพึงระวังค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเฮามาสรุปไว้ในตอนท้ายคลิปนะคะว่าเป็นหยังหน่อกล้วยเพิ่นมีอีหยังดีแน่เป็นหยังเพิ่นจังกลายเป็นอาหารที่โอชะของต้นบักพริกนะคะคำตอบก็คือเพราะว่าเพิ่นมีสารชนิดหนึ่งที่เอิ้นว่าสารทอกซินนะคะ เป็นสารที่เฮ็ดให้เกิดรากกระตุ้นให้เกิดรากระบบรากแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเขาก็จะมีเส้นใยจำนวนหลายนะคะอยู่ในลำต้นของเพิ่นเมื่อเฮาใส่ลงดินก็จะเฮ็ดให้ดินเป็นดินที่ร่วนซุยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหน่อกล้วยนี่เขาจะเป็นพืชที่อวบน้ำค่ะท่านผู้ชมก็จะเฮ็ดให้บริเวณใต้ต้นบักพริกมีความเย็นแล้วก็มีความชุ่มอยู่ตลอดเวลานะคะเพิ่นจะอุ้มน้ำได้หลายนำค่ะคำถามที่สองที่ถามว่าแล้วเฮาจะเอาต้นกล้วยไปให้ต้นบักพริกกินโดยวิธีใดนะคะคำตอบก็คือเฮาจะเฮ็ดวงรอบอาหารค่ะท่านผู้ชมเฮาจะตัดเอาหน่อกล้วยนะคะแล้วก็มาย่อยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเฮาก็เอามาโรยๆรอบๆเงาบักพริกนะคะแล้วก็ทับถมด้วยองค์ประกอบทั้งหมดสี่ส่วนนะคะนั่นก็คือหนึ่งหน่อกล้วยสองปุ๋ยหมักที่มีส่วนผสมของขี้งัวสามดินดีหรือดินที่เราปรุงมาดีแล้วนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยชั้นที่สี่ก็คือจุลินทรีย์นะคะอาจจะเป็นจุลินทรีย์ที่ท่านผู้ชมเฮ็ดขึ้นมาเองหรือว่าซื้อมาตามท้องตลาดนะคะทั้งหมดสี่ชั้นค่ะคำถามที่สามก็คือถามว่าจักเดือนจังเฮ็ดวงรอบอาหารอีกเทื่อนึงนะคะก็ประมาณคำตอบก็คือประมาณสองเดือนค่ะท่านผู้ชม ค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยู่พอสมควรนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำนะคะท่านผู้ชม เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลนะคะ เขาจะได้ปลูกพริก แบบ ออร์แกนิกนะคะ แบบธรรมชาติเลยค่ะเนี่ยค่ะ บ่ต้องใส่สารเคมีบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะคะเฮาสามารถใส่สิ่งที่อยู่ในสวนของเฮา เพื่อบำรุงต้นบักพริกในหัวในสวนได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรแหน่เด้อค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรได้มาเว้าสู่ฟังอยู่เป็นประจำนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะท่านผู้ชมค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ